ไม่มองเห็นสิ่งที่ดีที่ชั่วสิ่งที่ผิดที่ถูก พระองค์ยังแหวกว่ายเข้าไปสอนให้ เห็นผ่องใสกระจ่างแจ้งขึ้นมา สอน เทวดา สอนอินทร์สอนพรหม ก็เช่นเดียวกัน พวกเทวดาพวกอินทร์พวกพรหมมันค่อยเบาบางหน่อยยังชั่ว มนุษย์เนี่ยแสนยากที่สุดแต่ว่ายากก็ตามเถอะ ถ้ามันไม่ยากอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่มาสอน สอนสิ่งที่ยังยากนั่นแหละ มนุษย์จะเป็นของสอนยาก จึงมาเกิดในมนุษย์จึงมาอุบัติขึ้นในมนุษย์นี่แหละสอนมนุษย์อันพวกยังยากนี่แหละ ให้ละความชั่วได้ เมื่อละชั่วได้แล้วก็ละได้เด็ดขาด ความสามารถกล้าหาญยิ่งกว่าเทพบุตรเทวดา คนทำชั่วทำผิดนั่นแหละ พระองค์ยังคอยสอน เทวบุตรเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหม ไม่ผิดจากศีล มีศีลห้าศีลแปดแล้ว มันไม่ไม่ต้องสอนยากนะ มนุษย์เราทำชั่วนี่แหละ สอนให้ละชั่วนั่นแหละ สิ่งที่ตนทำชั่วแต่ละได้ด้วยเด็ดขาด จึงกลับเป็นคนดีขึ้นมา อย่างพระองคุลิมานเป็นต้น ฆ่าคนถึง เก้าสิบเก้าคนหรือมากกว่านั้นขึ้นไปกว่านั้นอีก เหลือที่จะนับ จะนับได้เก้าสิบเก้าคน ยังอีกคนหนึ่งจะถึงพันคน เห็นผู้ที่เจ้า ดีใจว่าจะได้ถึงพันคนคนนี้แหละ เห็นก็วิ่งติดตามเลย ด้วยอภินิหารพระพุทธเจ้า พระองค์ยืนยืนอยู่เฉยๆไม่ได้วิ่งหรอก เราก็คอยก่อนพระมหาสมณโคดมคอยเราก่อน หยุดก่อนอย่าวิ่งให้หยุดหยุดก่อนนะ พระองค์บอกว่าหยุดแล้ว คำว่าหยุดแล้วคำนั้นน่ะ <coughs> ทำไมจึงว่าหยุดพระสมณโคดมถึงว่าทำไมจึงว่าหยุด เราวิ่งตามแทบตาย เหน็ดเหนื่อยแทบตาย เนื่องพินิหารพระองค์ หยุดอยู่ แต่คล้ายกับว่าวิ่ง เหนื่อยพอแรงแล้ว บอกพระองค์หยุดก่อน ให้หยุดซะก่อนอย่าเพิ่งวิ่งพระองค์บอกว่าหยุดแล้ว หยุดทำไมสมณโคดมโกหกนี่เราไม่ เราหยุดแล้ว เราไม่โกหก เราหยุดจากการฆ่าสัตว์เท่านั้นน่ะคำพูดคำว่าหยุดจากการฆ่าสัตว์เท่านั้นน่ะ มันกินใจถึงองคุลิมานเลย เราไม่ฆ่าสัตว์แล้วเดี๋ยวนี้ เราหยุดแล้ว มาคิดถึงตัวของของตัวของตน เราฆ่าสัตว์อโขขังเรายังจะฆ่าอีกซ้ำ เห็นพระพุทธเจ้าจะฆ่าอีกซ้ำ คำว่าพระองค์ว่าหยุดแล้วเท่านั้นนะกินถึงใจลึกเข้าไปถึงใจเท่านั้น เย็นว่าเข้าไปถึงหัวใจ เกิดสลดสังเวชขึ้นมา จึงยอมสละ อาวุธต่างๆเข้าหาพระพุทธเจ้า พระองค์เทศน์ให้ฟังอย่างได้สำเร็จ อนุตตโรอย่างนี้แหละพระองค์ ใครจะไปสอนได้อย่างนั้น เทวดูเทวดาเห็นพรหม เป็นของมี ศีลสมบูรณ์เป็นของมีธรรมะสมบูรณ์แล้ว อันนั้นมันของสอนง่าย มนุษย์ของเรานี่แสนยากแต่ว่าสอนได้แล้ว ดีเหลือมันเหลือเทวบุตรเทวดาอีกครับ อันนี้ ปุริสาธรรมสาถีสถาเทวมนุษย์สานัง ของพระพุทธเจ้า อีกของเราแล้วค่ะนี่น้องมาหาเรา ทำยังไงเราจะเป็นอย่างพระพุทธเจ้า เป็นอนุตตโรอย่างพระพุทธเจ้า พระองค์สอนพระองค์เองแล้ว ทรมานพระองค์แล้ว ฝึกหัดดัดกายวาจาใจของพระองค์แล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำตัวอย่างให้คนอื่นเห็นตาม นั่นเป็นของสำคัญ เราฝึกหัดแล้วหรือยังเดี๋ยวนี้ เราอบรมฝึกหัดตัวของเราแล้วยัง เราจะฝึกหัดได้แค่ไหน อบรมตัวของเราได้เพียงแค่ไหน อันนั้นเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า เอาเรื่องของเราค่ะนี่ พระองค์ก็ฝึกหัดกายวาจาใจนี่แหละศีลสมาธิปัญญานี่แหละ ไม่ได้ฝึกหัดที่อื่นหรอก ฝึกหัดตัวของพระองค์ ศีลของเราสมบูรณ์แล้วหรือยัง สมาธิของเราแน่นแฟ้นหรือยัง ปัญญาของเราเฉียบแหลม แล้วหรือยัง เพียงแค่ไหน มันได้เพียงแค่ไหนแล้ว เรามาหัดอบรมตัวของเราเนี่ย มาฝึกฝนตัวของเราเนี่ย เมื่อฝึกฝนตัวของเราแล้ว คนอื่นเป็นตามแล้วคราวนี้เป็นไปตามแล้ว เขาไม่ทำแล้วก็ดีแล้ว เขาทำเขาเขาทำก็พอดีกับเรา ก็ได้ชื่อว่า ฝึกหัดเขาด้วย เขาไม่ทำตามแล้วก็ดีพอแล้ว นี่จึงได้ชื่อว่า ปุริสาธรรมสารถี คำว่าฝึกหัดบุรุษนั่นน่ะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องสตรี ปุริสาธรรมสารถีสถา ท่านกล่าวถึงเรื่องบุรุษ บุรุษนั้นหมายความถึงผู้กล้าหาญ ผู้หญิงก็ช่าง ผู้ชายก็ตาม ท่านกล้าหาญได้เรียกว่าบุรุษ เหมือนกันทั้งนั้น บุรุษหมายถึงความกล้าหาญ กล้าหาญอะไร ไม่ใช่กล้าหาญต่อสู้ศัตรูข้าศึกภายนอก กล้าหาญต่อสู้กับข้าศึกภายใน เช่นว่า ศีลห้าเราไม่มี เรากล้าหาญ ต่อสู้ชำระศีลห้าได้ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกาโกหกมุสาวาทดื่มสุราเมรัยศีลห้าข้อนี้ มันเป็นศัตรูของเราเรากล้าหาญต่อสู้ได้ จนให้มันราบคาบ ยอมแพ้เราทั้งหมด คือเราไม่มันไม่กลับเกิดขึ้นมาอีก นั่นแหละต่อสู้ เป็นเป็นบุรุษนะ พระองค์ก็หัดอันนี้แหละ หัดแต่ศีลห้าเนี่ยไป พระองค์ยังได้เทศนาศีลห้าเป็นต้น มนุษย์ มีศีลห้าเป็นต้นเนี่ยก่อน ผู้ถือพุทธศาสนา นับถือพุทธศาสนา ต้องมีศีลห้าเป็นต้น ถือศาสนาแต่ว่าไม่มีศีลห้า ก็เพียงแต่ว่า ถือเฉยๆ ไม่ปฏิบัติตาม ความถือนั่นน่ะถือได้หรอก ถืออะไรก็ถือได้หรอก ถืออยู่กับมือนั่น ไม่ได้เข้าถึงจิตถึงใจ ไม่ได้ปฏิบัติถึงภายใน มันถือแล้วเอามาปฏิบัติลองดูสิ ถือศาสนาต้องเอามาปฏิบัติลองดูสิ มันยังถึงศาสนา ศาสนาต้องสอนกายวาจาใจ เราปฏิบัติที่กายวาจาใจลองดูสิมันถึง ถึงศาสนาแท้ทีเดียว อันนี้ถือแต่เพียงกาย เพียงแต่มือถือเฉย ไม่ปฏิบัติได้ถึงใจ อันนี้เรียกว่าอนุตตโร วิสาธรรมสารถี สัทธาเป็นครูเป็นศาสดาเอกของมนุษย์ชาวโลก ตลอดทั้งเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมหมด เป็นครูอย่างยิ่งเป็นครูอันวิเศษสูงสุด กว่ามนุษย์ชาวโลกที่ที่พากันทรมานสัตว์ที่พากันอบรมสัตว์ ที่เรียกเชี่ยวชาญฉลาดที่สุด แต่ยังสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ พุทโธหานี่เบิกบานนะค่ะนี่ เมื่อจิตใจของพระองค์ ได้ทรมานเต็มที่แล้วฝึกฝนอบรมตนเต็มที่แล้ว ก็เบิกบาน ท่านอุปมาเปรียบมันก็ดอกบัว ที่ ออกเต็มที่เบิกบานออกเต็มที่ เห็นหมดทุกกีบทุกเกสร เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ก็แบเอาหมด ความรู้ของพระองค์มีเท่าไหร่ เอามาเปิดเผยหมด คนเรานั้น ไม่เข้าใจเฉยๆนี่แหละ เข้าใจว่าพระองค์ไม่เอามาเปิดเผยคือว่าไม่เข้าใจธรรมะของพระองค์นั่นเอง พูดได้เห็นจริงมันก็ไม่ไม่เห็นด้วย ให้รู้จริงก็ไม่รู้ด้วย นั่นน่ะปิดตรงนั้นตรงไม่รู้โดยตรงไม่เห็นนั่นนะแต่แท้ที่จริงพระองค์เปิดเผยว่าทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์เบิกบาน จึงได้ ประกาศโฆษณา ถึงเรื่อง <coughs> สัจธรรมทั้งหลาย ไปในที่ทุกแห่งทุกหน ประกาศโฆษณาเบิกบานหมดทุกสิ่ง พระองค์ไม่มีปกปิดกำบัง ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกับ คนที่กำของไว้ในมือแล้วแบออกหมด เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พูดอย่างง่ายๆก็อย่างว่าเรื่องศีลห้านี่แหละ ไม่ปกปิดไม่ปิดไม่ปกไม่ปกปิดเลย ฆ่าสัตว์ไม่ต้อง ปกปิดว่าสัตว์ตัวนั้นตัวนี้ บรรดาสัตว์ทั้งปวงหมดไม่ให้ฆ่า ตัวมีชีวิต ไม่ว่าญาติพี่น้องของเราหรือว่าของเราของเขาไม่ว่าทั้งนั้นน่ะ ไม่ฆ่าทั้งหมด ฆ่าแต่บาปมันเป็นบาป นั่นนะมัน พระองค์ไม่ปกปิด ลักทรัพย์ก็เหมือนกัน ตกลงว่าลักสิ่งใดก็ตามเถอะ ถ้าเจตนาตั้งใจจะลักแล้วนิดหน่อยก็เป็นลัก ถึงเขาไม่รู้ก็เรียกว่าลัก เรียกว่าขโมยของเขา พืชผิดไม่ช้าจางก็เหมือนกัน กล่าวโกหกมุสาวาทดื่มสุราไม่ไรก็เหมือนกัน ถ้าเจตนาตั้งใจจะ ล่วงละเมิดในสิกขาบทนั้นแล้ว เป็นอันว่าผิดทั้งหมด เนี่ยไม่ปิดบังอย่างนี้ เบิกบานอย่างนี้กว้างขวางกระจายออกไปด้วยประการอย่างนี้ พุทโธแปลว่าผู้เบิกบาน ในพระทัยของพระองค์ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการเศร้าหมอง อุปมาเปรียบดังว่า พระจันทร์ที่ ใสส่องสว่าง เต็มที่ในวันเดือนเพ็ญ ถึงมีเมฆหมอกกำบัง มันก็ มืดแต่หมอกแต่เมฆ แต่ดวงจันทร์ยังใสสว่างตามเดิม เมื่อเมฆหมอก พ้นไปแล้วมันก็ใสอยู่ตามเดิม นั่นเรียกว่าพุทโธ พระควาและการ จำแนกแจกจ่าย ธรรมทั้งหลายจำแนกแจกจ่ายไปหมด ตั้งแต่ศีลวิดาไป ศีลห้าข้อนี่แหละ แจกให้ไป คนใดจะรักษา ศีลห้าก็แจกออกไป คนใดจะรักษาศีลแปดก็แจกออกไป คนใดมีความสามารถรักษาศีลสิบศีลร้อยก็แจกออกไป ศีลสิบเป็นอย่างนั้นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นอย่างนั้น ศีลห้าเป็นศีลแปดเป็นอย่างนั้นนั้น แม้ที่สุดตั้งแต่ทำทาน ยินดีพอใจอย่างนั้น ทำบุญอย่างนั้นนั้น เลื่อมใสศรัทธาอย่างนั้นได้บุญอย่างนั้นนั้นอธิบายออกไปหมดแจกออกไปหมด พระองค์แจกออกไป เอาไปให้แต่ละคนละคนนี่ ผู้ใดมีความสามารถอย่างไรก็ให้รับเอาอย่างนั้น พระองค์ไม่ตนี พระองค์ไม่หวงแหน แต่เอาผู้รับนั้น จะรับหรือไม่รับก็ แล้วแต่บุคคลผู้จะเอา ผู้เอามากก็ได้มากผู้เอาน้อยก็ได้น้อย จึงว่าพระควา เป็นผู้แจกผู้จ่าย ผู้ให้ อัคคตาโลจตถาคตาปฏิปตาปโมกขัญจะ เป็นผู้สอนบอกผู้กล่าวเฉยๆ เมื่อให้ไปแล้วพระองค์ก็ไม่ได้ทวงเอา ศีลห้าศีลแปดศีลสิบก็ไม่ได้ทวงเอาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ไม่ได้ทวงเอา ทำบุญทำทานรักษาการกุศลต่างๆ พระองค์ก็ไม่ได้ทวงเอา ไม่ได้ทวงเอาคืนมา ให้คนนั้นเลย เมื่อคนนั้นได้แล้ว คนนั้นก็เป็นคนดี คนนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นคน สุภาพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์โดยจริไอ ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าจรณะ ครบบริบูรณ์ คิดดูว่า ถ้าหากว่าเรา รับคำสอนของพระเจ้าได้ค่ะนี่ พระองค์แจกเราเรารับเอาแล้วค่ะนี่ จะรับเอาสักน้อยสักเล็กน้อยก็ตามเถอะ ศีลห้านี่ก็เอาหรือทำทานก็เอา รับเอาจริงๆจัง เอาอันนั้นแหละมาไว้จริงๆจัง สอนทำทานการกุศลนั่นนี่ก็รับเอามาไว้จริงๆจังปฏิบัติเป็นกิจวัตร ศีลห้าข้อนี่ก็รับเอากิจวัตรจริงๆ ศีลแปดก็รับเอาเป็นกิจวัตรจริงๆไม่ขาดตกบกพร่อง อุดมสมบูรณ์เลยด้วย ศีลด้วยทาน บ้านเมืองของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมล่ะ คันหากว่า มีศีลห้าศีลแปดศีลสิบสมบูรณ์บริบูรณ์นะ จะสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นสุขสบายไหมล่ะ อาตมาคิดว่าเมืองมนุษย์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นเทวดาไปได้ คนเราอยากจะได้ความสุข แต่หากไม่พากันปฏิบัติ มันจะได้มาจากไหน ไม่ปฏิบัติตามศีลห้าข้อมันก็ เสื่อมสูญหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะสิ ต้นเหตุมันอยู่ศีลห้าข้อนี่เท่านั้นน่ะ ความชิบหายของมนุษย์ชาวโลกก็เพราะศีลห้าไม่มีนั่นเอง โลกจะวุ่นวายเดือดร้อนก็เพราะศีลห้าไม่มีนั่นเอง เมื่อศีลห้ามีก็เกิด วุ่นวายกันเดือดร้อนกัน ทุกอย่างยากนานนะเข้าก็เป็น สัตถันตรกัป จิตหนาแน่นด้วยกิเลส มันมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่คือศีลห้า หาไปเถิด หาความสุขความสบายไม่ได้ดอก ลองคิดดูอ่ะ หาความสุขสบายหาอยู่หากิน หาข้าวของเงินทองสารพัดทุกอย่าง เอาไว้มากๆเพื่อจะได้ความสุขเพื่อบำบัดทุกข์ ชิ้นห้ามีมันจะได้สุขมาจากไหน หาไว้มากๆมันก็พ้นชิกนั่นแหละสิฆ่าเตกันหมดแล้วสิ มันจะได้ความสุขมาจากไหน คำศีลห้ามีแล้วหมดเรื่อง มีน้อยมีมากเท่าไรก็ตามเรื่องของใครของมัน หากินตามกำลังศรัทธาตามกำลัง กายกำลังวาจาของใครของมันนะ มันก็หมดเรื่องไม่มีเบียดเบียนกัน หาแต่เงินแต่ทองไว้มากมาย หาไว้หลายนอนไม่หลับซ้ำอีก ก็เพราะไม่มีศีลห้าเนี่ย นี่อธิบายมาในวันนี้สามบท คือว่า ต่อจากวันพระก่อน ปุริสาธรรมสาธิถาเทวนุสานัง พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอก ฝึกหัดมนุษย์บุรุษชายหญิงตลอดทั้งเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหม หาบุรุษคนหาสารถีไหนจะเปรียบเหมือนพระองค์ไม่ได้ พุทโธผู้เบิกบาน พระควายผู้แจกจ่าย ธรรมทั้งหลาย แจกจ่ายใส่กับมือของใครของมันทุกคนทุกคน ผู้ใด ผู้ใดเอามากก็ได้มากผู้ใดเอาน้อยก็ได้น้อย ผู้มีศรัทธาแก่กล้าก็ได้มากผู้มีศรัทธาน้อยก็ได้น้อย พระควาแจกจ่าย แจกปันสิ่งของทั่วหมดไม่เลือกหน้า ใครมาปฏิบัติ ก็เรียกว่าแจกคนนั้นหมดอ่ะ ไม่ได้หวงแหนในส่วนตัวหรอก เรานี้อธิบายวันนี้เพียงเท่านี้ ทอดทิพย์ให้แม่ ลำบากกากามหาอยู่หากิน ผู้เดียว ลูกสายและบุเลี้ยงบุดู แกมาคิดถึงเรื่องกตัญญูกตเวที เอ๊ะทำที่ว่ากตัญญูกตเวทีเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันผู้มีบ่ทำนั้นนั้น ทำนั้นนี้มันหายไปที่ไหนจะตายแล้วบ่ แกเข้าใจว่าทำมันนั่นตาย กตัญญูกตเวทีนั้นตายไปแล้ว แกเลยมาทำบุญหา ได้หม้อข้าวมา ได้หม้อข้าวแล้วก็หนีไปอยู่ในป่า แล้วก็เอาไฟขึ้น ต้มข้าวหุง แกง คนทำบุญทำทานหาผีตายแต่ก่อนมันเป็นอะไรเนี่ย ไปทำบุญในป่ามัน เวลาทำบุญแล้วก็ทิ่มมดทั้งหม้อนั่นแหละ บ่เอาละยังก็ทิ่มมด ทำบุญ หาบุญกตัญญูกตเวทีในป่ามัน เดือดร้อนถึงพระอินทร์ กล่าวถึงเรื่องพระอินทร์หา ย้ายเฮ็ดหยังมาซั่น เราทำบุญหา ธรรมะอันที่ว่ากตัญญูกตเวทีมันตายไปสิใด ทำบุญหาก่อนนะซั่น โอ้ยบ่ตายดอก ยังอยู่ขณะกตัญญูกตเวทียังอยู่ขณะ บ่ตายยังลูก ลูกคายยังวะ มันบ่เลี้ยงบ่ดูนี่มันบ่เห็นเลี้ยงเห็นดูมันยัง เมียนอยู่กินนั่นเอง มันยังมียังรวยอยู่นั่นเดียวเลย โอ้ยมันให้เก็บไม้ยังไงยังไม้ดอกกัน นี่พระอินทร์เลยไป ขู่บังคับให้ลูกชายตาลอินหายท่าน มึงทำไมมึงบ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึง ทอดทิ้งให้พ่อแม่ทุกข์ยากลำบากกากรรม ขู่เข็นนะ จะตี มันยังยอมมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แน่กลับคือมาเลี้ยงแล้วอันนี้ พระอินทร์บอกว่ามาแล้วท่านมันตายไปเสีย บุญนั้นอันพระกตัญญูกตเวทีมันตายดอก เดี๋ยวนี้มันพระอินทร์ไม่ช่อยสิไม่ช่อยคนเขา มันเรียกว่าทอดทิพย์หมด เราเคยกำหนดอย่างไร พิจารณาอย่างไรก็ให้พิจารณาตามเรื่องนะ แต่ว่าให้ตั้งสติ ให้เคร่ง ให้เคร่งครัด ตั้งสติเฉพาะตัวของจิต จิต อยู่ตรงไหนตั้งสติตรงนั้นอ่ะ รักษาสติให้ควบคุมจิตนั้นให้อยู่แน่วแน่ กับสติอันเดียว อย่าเพิ่งให้มันออกไป หัดสตินี่แหละให้แก่กล้าจนกระทั่งมันอยู่ในอำนาจของตน เห็นอยู่ทุกขณะ เรียกว่ามันอยู่อำนาจของเรา อย่าให้มันส่งสายมันพาเราไปจนไม่ไม่มีสติ เรียกว่าเราอยู่อำนาจของจิต เมื่อตั้งสติกำหนดจิตอยู่แล้ว มันห่างมีดอก เรื่องความรู้มันก็เกิดจากนั้นนะ คนเราไม่สังเกตเฉยๆนะ ถ้าตั้งสติกำหนดจิตดีๆแล้วมันสังเกตดู ใจจิตอันนั้นมัน อยู่หน้าของเรามันจิตมันผ่องใสสะอาด เห็นอยู่ทุกขณะ แล้วมันหักส่อแสดงขึ้นมาแล้ว ส่อขึ้นมาในนั้น อยากรู้อยากเห็นยังส่อขึ้นมาที่นั่นแต่ว่าอย่าไปอยากรู้ มันหักรู้ขึ้นมาเอง จิตไม่ค่อยไม่ ถึงว่ามันอยู่สักเท่าใดก็ตามเถอะ มันให้มีแววอยู่ในตัว มีแวววาวเกิดขึ้นมาในนั้น เราจับอันนั้นมาพิจารณา จับอันนั้นมา คิดค้นต่อไป นี่ถ้าหากพูดถึงเรื่อง จิตมัน มีแววอย่างนั้นน่ะ มันก็ต้องออกไปอย่างนั้น แต่ว่าถ้าจิตยังไม่ถึงขนาดนั้น เอาพุทโธเป็นเครื่องอยู่ซะก่อน นึกว่าพุทโธพุทโธให้อยู่กับพุทโธนั่นน่ะ สติควบคุมอยู่กับพุทโธน่ะ เมื่อพุทโธอยู่ กับจิตจิตอยู่กับพุทโธแล้วสติควบคุมพุทโธกับจิตเดียวกันนั่นนะ การควบคุมจิตแล้วพุทโธหายไปหมด ยังเหลือแต่จิต คันยังควบคุมพุทโธไม่อยู่ มันก็ยังไม่หายก่อนจิตก็ยังไม่ ไม่ทันทิ้งพุทโธ ให้อยู่กับพุทโธแล้วก่อน เมื่อจิตอยู่แน่วแน่เต็มที่แล้วพุทโธหายหมด ยังเหลือแต่จิตอันเดียว จิตกับสติเท่านั้นน่ะอยู่ผู้เดียวนะ